ใครที่บอกว่าอิมูร่าหาซื้อยาก ส้มบอกเลยนะคะว่าไม่จริงค่ะ เขามีจุดจำหน่ายที่ร้านภูมิใจไทยเอสพลานาดรัชดาด้วยนะ ร้านจะอยู่ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตชั้น M ค่ะ อยู่ฝั่งที่ติดเคาน์เตอร์แคชเชียร์เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมาร้านภูมิใจไทยสาขารัชดา ที่สาขาอื่นก็มีนะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ของแบรนด์อิมูร่าทั้ง 3 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้โลชั่นตัวนี้คือเขาจะให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องรับเคมีบำบัดและฉายแสงโดยเฉพาะเลยค่ะ และก็ยังมีตัวลิปมาสก์ Dragon Blood ด้วยนะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆ ส้มใช้บำรุงริมฝีปากก่อนนอนทุกวันเลยค่ะ ใครที่สนใจตอนนี้เขามีให้ลอง test ได้ด้วยนะคะ และมาถึงนางเอกของเรานะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้อิมูร่าวิตามินที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้ป่วยที่ให้คีโม ตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องการนอน ลดอาการอ่อนเพลีย ช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วขึ้นค่ะ หรือถ้าใครที่ต้องการดูแลร่างกายเป็นพิเศษก็สามารถทานได้นะคะสำหรับใครที่อยากลองทานนะคะอิมูร่าเขาก็มีขนาดทดลอง ชุดเปิดใจขนาด 10 ซองด้วยนะ สามารถสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลย มาถึงหน้าร้านขนาดนี้ มีเหรอส้มจะพลาดช็อปกลับบ้านไปเลยค่ะทั้ง 3 ชิ้น ใครที่อยู่ใกล้ร้านภูมิใจไทยสาขาไหน อย่าลืมเข้าไปช็อปอิมูร่ากันนะคะ